ตำซั่วหมูยอจ้าพี่น้อง อืม หมูยอจัดเต็ม แก้มผักขา ชะอมสด มาเป็นสวน อืม เอามือหยุ่มเอามือนี่ ใส่มือ มึง ขนมจีนพันหมูยอ โอ้โห อืม นี่ หมูยอเยาวภา หมูยออุบลไร้แป้งเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้อง นี่ แท่งใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โตๆแบบนี้นะคะ ซื้อสองแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมหนึ่ง แถมน้ำยำอีกขวดหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สินค้าโอท็อปของอุบลราชธานี เอาเมียดไปใส่ เอาเมียดบ่มีหักให้เบิ่งละกันนี่ มีสูตรหนัง สูตรสาหร่าย สูตรพริกไทยดำแล้วก็สูตรเห็ดหอมค่ะ แซ่บทุกสูตร อืม เติมคอลลาเจนให้กับผิว เจ๊เคยสั่งมากินแล้ว น้องฝ้ายเพิ่นเป็นสาววารินค่ะ โรงงานบักใหญ่บักโตเป็นสินค้าโอท็อปพร้อมเด้ แล้วต้องมีฉลากแบบนี้ด้วยนะคะ มีอย.แพ็คมาอย่างดีค่ะ มั่นใจ สาม สาม ย่อสอแม่อยู่บ้าน กินกับข้าวได้พี่น้องหมูย่อเจ้าก็มากินกับข้าวคือกันค่ะ กินกับข้าวสวย ราดน้ำยำก็อร่อย หรือจะทำเป็นยำกินกับผัก ก็แซ่บค่ะ หรือว่าเสียมาใส่ตำเป็นตำหมูย่อ ก็เลย ค่ะ ไม่ต้องนิดเดียว แท่งละห้าร้อยกรัมค่ะ เข้ากันเข้ากันพี่น้อง มีใครชอบเหมือนเจ้ยไหมคะ ชะอม กับส้มตำ แซ่บ ตำซั่วใส่หมูย่อ เลิศ หยุมไปเลยค่ะ อย่ากินลึกเด้อ นุ่มๆเด้งๆ หมูหนังจัดเต็ม